ในวันที่โลกเข้าสู่ภาวะโลกร้อน ที่กำลังก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงระบบนิเวศต่างๆ BlueTech เราเป็นส่วนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของพลังงานทดแทน พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราผลิตและส่งออกจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ผ่านกระบวนการวัดคุณภาพแผงโซลาร์เซลล์ระดับ Tier 1 จึงทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าทุกชิ้นจะมีคุณภาพสูงสุด เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้อย่างมั่นใจ ในวันนี้เราจะพามารู้จักกับสินค้าทั้ง 5 ชนิดของ Luma Series กันนะครับ เริ่มที่ BlueTech ไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ 150 วัตต์ มี LED 50 เม็ด ความจุแบตเตอรี่สูงถึง 4,800 มิลลิแอมป์สามารถเปิดได้ต่อเนื่อง 18-20 ชั่วโมง และมี Light Sensor เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมการกันน้ำระดับ IP67 มาพร้อมรุ่นน้องไซส์มินิอย่าง BlueTech ไฟติดผนัง 6 วัตต์ และ 3 วัตต์ แบตเตอรี่ 1,200 และ 2,400 มิลลิแอมป์มี Motion Sensor เปิดปิดไฟอัตโนมัติเมื่อตรวจจับการเคลื่อนไหว และเราได้มีการต่อยอดพัฒนาอีกรุ่นเป็น BlueTech ไฟถนน Street Light ที่มาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ในตัว โดยเริ่มต้นที่ 150 วัตต์ ไฟ 4 ช่อง มาพร้อม LED ถึง 140 เม็ด 300 วัตต์ ไฟ 6 ช่อง มาพร้อม LED ถึง 210 เม็ด และ 400 วัตต์ ไฟ 8 ช่อง มี LED มากถึง 280 เม็ด แบตเตอรี่มีความจุสูงสุด 8,000 ถึง 16,000 มิลลิแอมป์สามารถเปิดได้ต่อเนื่อง 10-15 ชั่วโมง มาพร้อม Light Sensor เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมการกันน้ำระดับ IP67 มีให้เลือกถึง 2 สี ทั้งไฟ Daylight และ Warm White BlueTech ไฟถนนทรง UFO เริ่มที่ 600 วัตต์ ไฟ 3 ช่อง มี LED 360 เม็ด และตัว 1,000 วัตต์ ไฟ 5 ช่อง มี LED มากถึง 600 เม็ด มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูง 15,000 ถึง 20,000 มิลลิแอมป์สามารถเปิดได้ต่อเนื่อง 13-16 ชั่วโมง มี Light Sensor เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมการกันน้ำระดับ IP67 มีให้เลือกถึง 2 สี ทั้งไฟ Daylight และ Warm White BlueTech ไฟสปอตไลท์มีให้เลือกหลายวัตต์ตามความสว่างที่ต้องการ เริ่มที่ 60 วัตต์ 80 วัตต์ ไฟ 100 วัตต์ ไฟ 200 วัตต์ ไฟ 300 วัตต์ ไฟ 500 วัตต์ และตัวสุดท้าย 1,200 วัตต์ โดยรุ่นนี้มีไฟ LED มากถึง 79 ถึง 1,500 เมตร โดยทั้งหมดมีแบตเตอรี่ความจุสูงสุด 6,000 ถึง 48,000 มิลลิแอมป์สามารถเปิดได้ต่อเนื่อง 10-15 ชั่วโมง มี Light Sensor เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมการกันน้ำระดับ IP67 มีให้เลือกถึง 2 สี ทั้งไฟ Daylight และ Warm White ชุดอุปกรณ์ของ BlueTech สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ทนแดด ทนฝน มาตรฐาน IP67 ทุกรุ่นสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมท และสามารถเปิดปิดอัตโนมัติ หมดห่วง หากเราไม่ได้อยู่บ้านหรือไปเที่ยวต่างจังหวัด ไฟโซลาร์เซลล์ BlueTech ก็จะติดและทำหน้าที่เฝ้าบ้านให้คุณในยามค่ำคืน สว่างจนถึงเช้า แล้วดับไปเพื่อชาร์จไฟในวันใหม่ นอกจากนี้การใช้พลังงานทดแทนในประเทศของเรา เริ่มมีการใช้กันอย่างแพร่หลาย BlueTech เรานำความต้องการของลูกค้ามาศึกษาและพัฒนาต่อ จนได้แผงโซลาร์เซลล์คุณภาพสูง ระดับ Tier 1 สามารถใช้งานได้ทั้ง On Grid และ Off Grid BlueTech แผงโซลาร์เซลล์ Polycrystalline 345 วัตต์ รุ่น DSM 72345 แผงโซลาร์เซลล์ชนิด Polycrystalline สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในวันที่แดดอ่อน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้สามารถแบ่งเซลล์ย่อยได้ถึง 5 busbar 72 เซลล์ ลดปัญหาการเกิด micro crack สามารถผลิตแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง 38.2 โวลต์ตามสเปค BlueTech แผงโซลาร์เซลล์ Polycrystalline 345 วัตต์ รุ่น Luma Poly 150 Half 345 วัตต์ 5 busbar 144 เซลล์ สามารถผลิตแสงได้แม้จะโดนสิ่งบดบังไปถึงครึ่งแผ่น สามารถผลิตแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง 38.80 โวลต์ ตามสเปค BlueTech แผงโซลาร์เซลล์ Monocrystalline 485 วัตต์ รุ่น Luma Mono 150 Half 485 วัตต์ 9 busbar 150 เซลล์ สามารถผลิตแสงได้แม้จะโดนสิ่งบดบังไปถึงครึ่งแผ่น สามารถผลิตแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง 42.24 โวลต์ ตามสเปค สินค้าแผงโซลาร์เซลล์ของ BlueTech ทุกชนิด ผ่านการทดสอบและการรับรองจากหลายสถาบัน ตัวแผงมีขนาดใหญ่กว่าตัวคนถึง 2 เท่า มีความแข็งแรง ทนทาน วัสดุเป็นอลูมิเนียม ไม่เป็นสนิม น้ำหนักเบา ง่ายต่อการติดตั้ง สามารถทนต่ออุณหภูมิได้ดีเยี่ยม ตั้งแต่-40 องศา ถึง 85 องศาเซลเซียส การกันแดดกันฝนระดับ IP67 โดยแผงโซลาร์เซลล์ BlueTech เป็นแผงที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับแผงที่กำลังเป็นที่นิยมในงานโปรเจกต์ใหญ่ๆทั่วโลก ทั้งโซลาร์ฟาร์ม โซลาร์รูฟท็อป โดยรุ่นนี้กระแสไฟสามารถไหลได้ดีกว่ารุ่นปกติทั่วไป เพราะมีเซลล์ที่เล็กกว่า สะสมความร้อนน้อยกว่า รับประกันไฟออก 80% นานถึง 30 ปี สามารถนำไปใช้ได้ทั้ง On Grid และ Off Grid หรือนำไปต่อกับมอเตอร์การทำเกษตรกรรมได้เลย เรามาทดสอบไฟโซล่ากันครับ เริ่มจากทดสอบความสว่างของ BlueTech ไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ 150 วัตต์ มารับชมความสว่างไปพร้อมกันครับ โดยความพิเศษของไฟตุ้มนั้น เราสามารถยกไปห้อยที่ไหนก็ได้ หลังจากที่ชาร์จกับแผงโซลาร์เซลล์เต็มแล้ว อีกทั้งยังสามารถถือไปไหนมาไหน โดยไม่ต้องพ่วงสาย สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ทดสอบความสว่างของไฟ BlueTech ไฟติดผนัง 6 วัตต์และ 3 วัตต์ โดยรุ่นนี้มีระบบ Motion Sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหว ไฟจะติดอัตโนมัติเมื่อมีวัตถุเคลื่อนที่ผ่าน ต่อไป เราจะทดสอบความสว่างของไฟ BlueTech ไฟถนน Street Light 150 วัตต์ 300 วัตต์ และ 400 วัตต์ตามลำดับ เริ่มจากเปิดไฟที่ 100% และกดรีโมทเพื่อลดความสว่างลง ไปรับชมพร้อมกันครับ รุ่นนี้สามารถปรับรีโมทเป็นโหมด Auto Radar Sensor โดยไฟจะลดลงเมื่อไม่มีคนอยู่ และจะติด 100% อีกครั้ง เมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านบริเวณนั้นๆ สามารถเลือกตั้งเวลาในการทำงานได้ตั้งแต่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง และ 8 ชั่วโมง โดยไฟจะสว่าง 100% ตามลำดับชั่วโมงที่เราเลือก และหลังจากนั้นไฟจะค่อยๆลดลงตามลำดับ ทดสอบความสว่างของ BlueTech ไฟถนนทรง UFO 600 วัตต์และ 1,000 วัตต์ โดยรุ่นนี้สามารถปรับรีโมท Auto Radar Sensor ไฟจะลดลงเมื่อไม่มีคนอยู่ และจะติด 100% อีกครั้งเมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านบริเวณนั้นๆ สามารถตั้งเวลาการทำงานได้ตั้งแต่ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง และ 8 ชั่วโมง โดยไฟจะสว่าง 100% จนครบชั่วโมงที่เราเลือก และหลังจากนั้น ไฟจะค่อยๆลดลงตามลำดับ เราจะเริ่มทดสอบที่ 600 วัตต์กันก่อนนะครับ โดยผมจะเปิดไฟที่ 100% แล้วกดรีโมทเพื่อปรับลดแสงสว่างและเพิ่มเป็น 100% อีกครั้ง เป็นยังไงกันครับกับความสว่างของไฟ 600 วัตต์ และเราจะเริ่มทดสอบที่ไฟ 1,000 วัตต์ โดยผมจะเปิดไฟที่ 100% ตามเดิม และกดรีโมทเพื่อปรับลดแสงสว่าง และเพิ่มเป็น 100% อีกครั้ง คราวนี้เป็นยังไงครับ ความสว่างของไฟ 1,000 วัตต์ต่างกันไหมครับ การทดสอบความสว่างของ BlueTech ไฟสปอตไลท์ เราจะทดสอบที่ 60 วัตต์ก่อน แล้วตามด้วย 80 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ 300 วัตต์ 500 วัตต์ และ 1,200 วัตต์ตามลำดับนะครับ ที่เราทำการทดสอบแบบนี้เพราะว่าหลายคนจะนำไปใช้ในพื้นที่ที่ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเราควรเลือกไฟให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่จะนำไปใช้งาน ต่อไป ทดสอบความสว่างของ BlueTech ไฟสปอตไลท์ในระยะห่างจากตึก 15 เมตร กับตึกสูง 5 ชั้นนะครับ เราขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา โดยหันมาใช้พลังงานทดแทน พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์ หรือเซลล์แสงอาทิตย์ เราพร้อมจะรับฟังทุกความต้องการของลูกค้า มาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการผลิตเพื่อให้ได้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่ดีที่สุด BlueTech Technology.